สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ สาอยากให้เพื่อนๆได้เห็น ต้นไม้ที่สาปลูกในกระถางนะ ต้นไม้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ อยู่ในตระกูลเดียวกันกับอีลิสนะคะ เห็นไหมคะกำลังบานสวยงาม ด้านนี้เขายังไม่บานนะคะ เขาจะเป็นอีกสีหนึ่งนะ เห็นไหมคะว่าเขามีความสวยงามได้นะคะ แม้เราจะปลูกในกระถางนะ กระถางก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เห็นไหมคะ เนี่ย สาทำได้ยังไงเนาะ ต้นไม้ถึงได้สวยงามแบบนี้ นะ มาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่สาใช้กับต้นไม้ของสาทุกต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ที่สาใช้เลี้ยงในบ้านเนี่ยทุกต้นนะคะกำลังมีดอกนะ หรือว่าต้นลิลลี่ หรือว่าต้นอีลิสที่สาเลี้ยงในกระถางนอกบ้าน สาใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยในการเจริญเติบโตของเขาทุกต้นเลยนะคะ ใช้ได้ดีมากๆแล้วก็ประหยัดนะคะ ส่วนผสมของเขาก็มีแค่ไม่กี่อย่างนะ ก็คือน้ำปลาเนาะ ไข่1ฟอง กะปิ แล้วก็ผงชูรส คิดว่าทุกคนคงมีใช้ในบ้านนะคะ สีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่สานำให้เพื่อนๆได้ดูสีของเขาจะต่างกันไปเนาะ เพราะว่า สีชมพูอ่อนๆตรงนี้สาเพิ่งจะหมักได้ ไม่นานนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะได้10วัน อันนี้ได้1อาทิตย์เนาะ สีจะยังไม่เปลี่ยน แต่ขวดนี้ก็คือ ใช้งานได้แล้วนะคะ สาหมัก3อาทิตย์ถึง1เดือนจะได้นะ อันนี้ใช้งานได้แล้วเนาะ เนี่ยสีของเขาจะต่างกันไปนะคะ ส่วนด้าน ขวามือสุดเลยก็คือยังไม่ทันผสมสา จะผสมให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ อันนี้ก็คือน้ำเปล่าเนาะ ขวดนี้ก็คือน้ำเปล่า ส่วนขวดนี้ก็คือน้ำซาวข้าว ก็จะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ เนี่ยเวลาหมักออกมาได้แล้วสีของเขาก็จะ ขุ่นๆเข้มต่างกันไปนิดนึงนะคะ ส่วนขวดนี้สาเพิ่งจะหมักได้แค่ 2-3 วันเองนะคะ สีของเขายังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เนาะ เนี่ยแต่ ขวดถัดไปเนี่ยสีจะเริ่มเป็นสีชมพูแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามา ผสมแล้วก็ หมักกันเลยเนาะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ ไข่1ฟอง เราจะต้องตี ให้เข้ากันก่อนนะ ไข่ขาวไข่แดงเนี่ยควรจะตีให้เข้ากันก่อน ก่อนที่เราจะผสมอย่างอื่นเลยนะคะ ตีให้ละเอียดเลยนะคะ ไข่ขาวไข่แดงควรที่จะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพื่อง่ายในการที่จะเรา โอเคค่ะ ง่ายในการผสมเนาะ ส่วนกะปินะคะ 1ช้อนโต๊ะ เราก็ผสมน้ำนิดนึงนะ เนี่ยสา ผสมเตรียมไว้ก่อนเลยเพื่อการประหยัดเวลานะ กะปิ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมน้ำนิดนึง ผสมกันให้ได้ดีแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยมา เทใส่รวมกับไข่ไปเลยนะ กะปินี่จะมีกลิ่นแรงนิดนึงนะ แล้วก็ น้ำปลานะคะ น้ำปลา ก็ใช้แค่1ช้อนโต๊ะนะคะ อาจจะ พุ่งไปนิดนึงนะ แล้วก็ผงชูรสก็ใช้1ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ทุกอย่าง1ช้อนโต๊ะหมดเลยนะคะ ไข่1ฟอง นะคะ ไข่1ฟอง กะปิ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ทุกอย่าง1ส่วนนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน นะคะ ทุกอย่าง ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะนำไปกรอกใส่ขวดพลาสติกนะคะ เดี๋ยว หลังจากผสมเข้าด้วยกันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ขวดเลยนะคะ เตรียมใส่ขวดได้เลยนะ อย่าง เนี่ยเราใส่เข้าไปเลยนะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับน้ำ1ลิตรครึ่งนะคะ ขวดแรกนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วขวดที่2นี้ก็จะเป็น น้ำเปล่านะ น้ำก๊อกเปล่านะ น้ำประปานั่นแหละค่ะ แล้วส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปทำ กับขวดอื่นต่อไปนะ หลังจาก ปิดฝาให้ดีแล้วเขย่านะคะ เขย่าให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากน้ำซาวข้าวนะคะ ขวดแรกนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวนะ เมื่อเวลาได้ที่แล้วเนี่ย เขาจะมีสีขุ่นกว่าสีน้ำเปล่านิดนึงนะ เนี่ยเขย่าแบบนี้ให้เขาเข้ากันดีทั้ง2ขวดเลยนะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะนำไปตากแดดกันนะคะ อย่าลืมนะคะ เขย่าขวดให้เขาแบบนี้วันละ2ครั้งนะคะ จะทำให้เขาแดง ไวยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปตากแดดกันนะคะ มาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหลังจากที่เราผสม แล้วนำเขามาตากแดดแล้วเนี่ย สีของเขาจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน จะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เพราะว่าสาไม่ได้ผสมพร้อมๆกันนะวันเดียว สาสลับทำทีละ2ขวดนะคะ จะเห็นไหมคะว่าสีที่สาเรียงไว้ให้ดูสีเขาจะต่างกันนะคะ บางขวด เนี่ยถ่ายเป็นจุดถึงมุมตรงนู้นก็จะเป็นสีที่ ผ่านไปแล้ว3อาทิตย์นะ ขวดสุดท้ายนะคะ สีของเขาก็จะสีแดงๆเข้มๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้วเนาะ บางทีสีของเขาอาจจะขุ่นนิดนึง เพราะว่าสาใช้ น้ำที่เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ เขาก็จะมีตะกอนมากกว่าน้ำก๊อกหรือน้ำประปา นะคะ ตรงนี้ด้านซ้ายมือนี่อาจจะยังสีไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าสาเพิ่งจะหมักไปได้แค่ 2-3 วันนะ เนี่ยสียังไม่เปลี่ยนนะ แต่มาถึงตรงนี้สีของเขาเริ่มที่จะเป็นสีชมพูนิดๆแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่หมัก ผ่านไปแล้ว อาทิตย์ถึง10วันนะคะ สีของเขาเริ่มจะเป็นสีชมพูนิดๆแล้วนะ จนมาถึงตรงนี้นะ 10 วันผ่านไปจนถึง2อาทิตย์นะ แล้วก็เป็น3อาทิตย์คือขวดสุดท้ายนะคะ อีกอย่างหนึ่งสาลืมบอกเพื่อนๆไปว่าถ้าเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ขวดที่เป็นขวดน้ำอัดลมจะดีมากกว่าที่เป็นขวดน้ำเปล่านะคะ เพราะว่า ขวดน้ำอัดลมเนี่ยเขาจะทนต่อแรงดันของแก๊สนะคะ ซึ่งเมื่อเวลาเราหมักเขาจะมีแก๊สนะคะ แล้วเขาจะไม่ค่อยเป็นอันตรายจะไม่มีการระเบิดนะ ถ้าเป็นขวดน้ำอัดลมนะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆหาไม่ได้จริงๆก็ใช้ขวดน้ำได้นะ แต่จะต้อง เปิดระบายแก๊สเขาทุกวันนะคะ หรือไม่ก็ใช้วิธีการเจาะนะ เจาะรูเล็กๆ เดี๋ยวสาให้ดูนะ สามีฝาเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสาให้ดู นะ เนี่ย เจาะรูเล็กๆตรงกลาง รูเล็กๆแค่นี้ ให้ระบายอากาศนะคะ ใช้ตะปูเนาะ เจาะนะ ให้ระบายอากาศ เจาะเล็กๆแค่นี้สำหรับที่เป็นขวดน้ำเปล่าเนาะ ขวดที่เป็นน้ำเนี่ย ขวดพลาสติกที่บรรจุน้ำเนี่ยเขาจะมี ขวดของเขาจะบาง เมื่อเวลาเราหมัก แล้วนำมาตากแดดเขาจะมีแก๊สจะทำให้ขวดของเขาบวมนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเจาะรูให้เขานิดนึง แก๊สก็จะระบายออกไปแล้วขวดเขาจะไม่ระเบิด ซึ่งเป็นอันตรายเหมือนกันนะ แต่ เรามาดูปริมาณที่เราใช้กันเลยนะคะ อย่าง กระป๋องนี้ก็คือแค่1ลิตรนะคะ1ลิตรเราก็ใช้ไปเลยนะแค่ฝาเดียวนะคะ เนี่ยฝาเดียวแบบนี้นะคะ ผสมเข้าให้ดีนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะนำไปรดน้ำ ต้นไม้กันส่วนกระมังนี้ก็จะประมาณ10ลิตรนะคะเราก็ใส่ไปเลยนะคะฝาของเขานี่แหละค่ะเพื่อนๆนะ ใส่ไปเลยนะ1 2 3 4 6 7 8 9นะคะ10ฝานะคะต่อน้ำ10ลิตรไปเลยนะเพราะใช้ฝานิดเดียวนะคะ นะแล้วก็คน เดี๋ยวเราก็จะนำไปรดน้ำต้นไม้กันได้เลยนะคะ หลังจากผสมน้ำกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็มาให้น้ำกับต้นไม้ของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆนะ ราดลงไปที่ต้นไม้แบบนี้เลยนะคะหรือว่าในกระถางเนี่ย ต้นอีลิสเราก็ให้ไปเลยนะคะ อย่าลืมแบ่งใส่ป๊อกกี้นะคะ แบ่งใส่ป๊อกกี้นิดนึงแล้วเราก็มา พ่นที่ดอก ด้านบนเขาด้วยนะคะจะยิ่งช่วยให้ดอกไม้ของเรามีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะเห็นไหมคะอันนี้ก็คืออีลิสนะสีเหลืองเริ่มบานแล้วนะคะ เนี่ยเขาจะมีความสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ย เริ่มที่จะบานแล้วนะสีเหลืองนะ โอเค อีกด้านหนึ่งสาก็มีสีขาวด้วยนะเนี่ย อีลิสเขาจะมีสีหลายสีนะ อันนี้สีขาวเนาะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ให้อาหารเสริมหรือว่าปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้เองเนี่ยให้กับต้นไม้ของเรานะ จะช่วยทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดีนะคะถึงแม้ว่าเราจะ เลี้ยงเขาไว้ในกระถางใบเล็กๆนะคะก็สามารถที่จะสวยงามได้เช่นเดียวกับที่เรา ปลูกเขาไว้ในพื้นดินเนาะ เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเนื้อที่ปลูก นะคะเราก็ปลูกดอกไม้สวยๆของเราไว้ในกระถางเนาะเพิ่มความสดชื่นในบ้านนะคะ ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราหมัก ได้เองราคาก็ไม่แพง ถ้าเขาได้ วิตามินทุกครั้งนะ ก็จะช่วยในการเจริญเติบโตนะคะ ออกดอกได้ดีนะคะเนี่ยออกดอกได้ดี เดี๋ยวสาจะให้ เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อเขาบานนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สาก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ เอาไว้คลิปหน้าเนาะแล้วสาจะให้เพื่อนๆได้ดู เมื่อเขาบานนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน